บอลมาแล้ววะ ไอ้ปางเชียงใหม่อะที่มัน กินเหล้าเที่ยว อ้วนเนี่ย
<laughs> เออ
ทำไมอ่ะมันจะเป็นไงมันจะตัดกระเพาะเพราะอะไร
มันมาถามฉันว่าพี่หญิง หนูแบบใช้ยาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออตัดหรือว่าหนูจะตัดกระเพาะดี
อืม
ก็เลยบอกมันว่า
มันจะตัดเองเลยเหรอมันมีความคิดจะตัดเองเลยเหรอ
คิดเพราะว่ามันลดเองมันก็ไม่ค่อยลงแล้วมันก็กินเหล้ากินนี่
อ๋อ มันกินเหล้ากินเบียร์มันจะเป็นลงไง
อืมก็เลยบอกมันว่า
อ่าแล้วไง
ตัดกระเพาะลดลงจริงๆ
อ่า
เออแต่ใช้เงินเนี่ยประมาณ2 ถึง 3 แสน
อ่า
ก็เลยบอกมันว่าแต่การตัดกระเพาะเนาะ
อืม
มันจะต้องมีการประเมินจากแพทย์มีนักจิตวิทยาใดๆโอ้เยอะ
เยอะ
เยอะอยู่เออแต่ลดเลยลดเลยมันจะลดควบไปเลยนะแต่ก็
รถแบบผอมเลยอ่ะฉันเห็นคนอยู่
อ่าแต่การตัดกระเพาะเนี่ย
เออที่คนข้าง
มันไม่ได้ทำให้เราไม่หิวนะ
อืม
สมมุติเธอไปตัดกระเพาะ
มันจะ feeling เดิม
อะถ้าเธอไปตัดกระเพาะเนี่ยกระเพาะเธอเล็กลงถูกไหมเธอจะต้องกินฮอร์โมนอะไรเพิ่มขึ้นเพราะไม่ให้ขาดสารอาหาร
อืม
บาบาบาอันนั้นผ่านไป
มันก็จะกินน้อยลง
เออแต่พอมันคนเรามันไปสักพักนึงอะเธอยังหิวไง
หิวเหมือนเดิม
อยากกินนั่นอยากกินนี่ความอยากอะมันไม่หยุดนึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันมีกระเพาะทะลุก็มี
อืม อืม อืม
<coughs> เพราะฉะนั้นการตัดกระเพาะเนี่ยมันลดน้ำหนักได้25 เปอร์เซ็นต์สมมุติเธอ100 โลลดไป25 เปอร์เซ็นต์สมมุตินะแต่ไอยาเนี่ย
อืม อืม
อ่าเอาใหม่ตัว tirzepatide เนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาเลยสามารถลดน้ำหนักได้ใช้ไปต่อเนื่องหนึ่งปีเนี่ย
อืม
ลดน้ำหนักได้22.5 เปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับ100 โลลดได้22ใกล้เคียงไหม
ขาด2.5 เปอร์เซ็นต์
เออ ก็ใกล้เคียง เพราะฉะนั้นมันเป็นยาที่มันแบบใกล้เคียงการตัดกระเพาะฉันก็เลยบอกน้องว่า ให้ลองใช้ยาก่อน
บอกแล้ว
บอกแล้วว่าอะ
<laughs> เออ เออ
ถ้าจะตัดกระเพาะ200,000ใช่ไหม
อืม
ยาเนี่ยตก อ่า
เดือนละหมื่นอ้าว
อ่าตีซะเออแบบ ไม่ได้15,000เนาะ
อะ
10 เดือนก็150,000
อ่าถูก
อ่าน่ะน้ำหนักลดลงไปแล้วยี่สิบโล
แล้วมันไม่ไม่เป็นอย่างอื่นด้วยมันไม่ใช่ไป
เออ
เปลี่ยนร่างกายไม่ต้องไปผ่าตัดไม่ต้อง
อืม
คือมันเปลี่ยนพฤติกรรมเรา
มันก็เลยถามมันก็เลยถามว่าพี่หญิงแล้วไอ้ที่แบบ
เออ
แบ่งยา บางที่ที่เข็มละก็เก้าเก้าอย่างเงี้ย
อืม มุดเขียนละพันเงี้ยเอา
อ่ามันดีไหมพี่หญิงก็เลยบอกว่า
เออ
อยากให้ ซื้อยาแท้หมายความว่าบางทีเขาแบ่งยามาให้เราฉีดอะเออเราไม่เห็น
อืม เราจะได้เห็นน่ะเออเราจะได้ต้องเห็นอืม
แต่อย่างแบบอย่างที่เธอได้จากคลินิกมาใช่ไหมเธอไปซื้อที่คลินิกใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็ให้เธอมาเห็นเข็มเลยว่ามันคือยานี้แล้วเราก็ฉีดเองก็เลยบอกมัน
เนี่ยเราเห็นเรารู้ อืม อืมอีกอันหนึ่งคืออย.
อืม
อยเนี่ยฉัน search ในเนี้ย
อืม
ก็เอาชื่อมาเลยชื่อเสร็จองค์การอาหารและยาอยปึ้งอยมันขึ้นพรวดมาเลย
อืม อืม
ผลิตที่ไหนด้วย
อืม เพราะถามว่าใส่หลอดมาแล้วจิ้มให้เธออ่ะ
อ่า
อาทิตย์ละครั้งอ่ะ999อ่ะ
อ่า อ่าไม่รู้
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรไง
อืมก็แล้วแต่คนพิจารณาเอา
เราก็ไม่รู้เออ
ประมาณนั้นแต่ลองอยากฉันก็บอกเพื่อนไปแล้วถ้าจะตัดกระเพาะมันเยอะลองใช้นี้ไปก่อนมันก็ลงนะ2
อืม
โล 3 โล ซึ่ง
อืม
มันไปผ่าตัดมดลูกด้วยประเด็นน่ะ แล้วมันก็กินน้อยมันก็เป็นฮอร์โมนตัวเองที่มันเปลี่ยนถูกไหม
อ
เออืก็คุณก็ลองดูก่อนแต่กระเพาะเอาไว้สุดท้าย
ม ใช่
ไปปรึกษาได้ดีก่อน
เพราะจริงๆแล้วการตัดกระเพาะอะค่ะ
อืม
ก็ยังต้องใช้ยาคุมหิวอยู่ดี
อ่าถูก
ในต่อไปเรื่อยๆเนี่ยหรือคนไปดูดไขมันมาก็ต้องควรจะใช้ยาตัวเนี้ยคุมหิวคุมไขมันอยู่ดี
อ่าอ่า อืม เพราะไม่งั้นก็กินไปเท่าเดิมอะ
อ่ะถูกคุณดูดไขมันออกไป สักพักหนึ่งผ่านไป6
สมองอืม
เดือน ก็กินเหมือนเดิมไขมันก็มาก็ต้องไปดูดใหม่อีกเออเพราะว่าคุณหมอที่
อืม
ใช้ ใช้แบบดูดไขมันก็ให้ยาตัวนี้ไปด้วย
เขาก็ต้องให้อะไรเพิ่มมาด้วย
ใช่ก็ต้องเพราะถ้าไม่ให้เพิ่มยังไงไขมันมันก็เพิ่มอ่ะ
อ่าเข้าใจแล้ว
อืม นั่นแหละ